เราได้ครกมาใหม่นะคะ มีสากสองอันเลยค่ะ ที่นี่แปลกนะคะ ขายครก เราก็จะใช้วิธีโบราณนะคะ ในการทำความสะอาดครกด้วยข้าวสารนะคะ มาตำให้ละเอียด ตำไปเรื่อยๆนะคะ วิธีทำความสะอาดครกหินที่เราได้มาใหม่ หลังจากตำข้าวสารเสร็จแล้ว เราก็ล้างข้าวสารออกนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ หลังจากแช่น้ำมาสองวันสองคืนแล้ว เราก็เอามาตำต่อนะคะ ทำความสะอาดครกใหม่นะคะ จนกว่าจะไม่มีเศษหินนะคะ มันลำบากตรงที่ได้สากมาสองอัน เลยต้องทำความสะอาดทั้งสองอัน กิจกรรมยามว่างนะคะ ตำครกเปล่าไปนะคะ ทำความสะอาดครกค่ะ ตำมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ หินยังไม่หมดเลย ดราม่าจริงๆ คนซื้อครกให้เขาก็หวังดีกับเรานะคะ กลัวเราไม่ได้ออกกำลังกาย เราได้ตำครกทุกวันเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย ขนาดตำมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ น้ำยังดำอยู่เลยนะคะเนี่ย